โควิด สิบเก้า ก็ต้องดูแลตัวเองในเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน
อืม
ภูมิต้านทานโรคนี่แหละนะครับสำคัญเลยทีเดียวเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีข้อมูลจากคุณหมอชื่อดังเลยนะครับที่จะมาแบ่งปันแล้วก็เผยวิธีการในการสร้างภูมิคุ้มกันที่คุณหมอเนี่ยอาจจะไม่เคยบอกคุณมาก่อนนะครับในช่วงของโรคระบาดแบบนี้อย่างที่บอกสิ่งจำเป็นก็คือภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงให้กับร่างกายของเรานะตอนนี้วัคซีนก็ยังไม่ทั่วถึงถูกไหมเราจะทำยังไงล่ะให้เราเนี่ยต้องรอดปลอดภัยนะครับด้วยการเสริมภูมิคุ้มกันเราไปชมกันเลยครับ
อืม ครับ
วันนี้นะคะจะมาเผยวิธีสร้างภูมิคุ้มกันที่คุณหมออาจจะไม่เคยบอกคุณนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับคุณหมอท่านหนึ่งค่ะ ขอต้อนรับพันโทนายแพทย์ธรณัฐกระต่ายทองอายุรแพทย์โรคระบบทางเดินอาหารและตับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์เดียค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับต่อครับ
นะคะ อาจารย์เดียหมายช่วงนี้นะคะ
ครับ
โรคระบาดเราจะอยู่ยังไงให้รอดคะเป็นคำถามที่หลาย ๆ คนถามมาเยอะมากจริง ๆ ค่ะ
วิธีการที่เราจะเอาตัวรอดในช่วงที่มีการระบาดนะครับคำตอบเดียวนั่นคือเรื่องของระบบภูมิต้านทานของเรา
อืม
สิ่งที่สำคัญจะทำให้เซลล์เราเนี่ยแข็งแรงขึ้นมา แล้วก็แอนติบอดีเนี่ยสร้างขึ้นได้สูงเนี่ย
ค่ะ
ล้วนล้วนแล้วมาจากไส้ เพราะระบบลำไส้เนี่ยมันเป็นระบบภูมิต้านทานที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายเรา เนื่องจากไส้เราเนี่ยมันมีต่อมน้ำเหลืองเยอะ
อืม ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นตัวไส้เราเนี่ยก็เป็นระบบภูมิต้านทานที่ใหญ่มาก จะช่วยในการที่จะสร้างสารต่างๆออกมารวมทั้งการกระตุ้นภูมิคือกระตุ้นเม็ดเลือดขาวให้ทำงานได้ดีขึ้น
อ๋อ ค่ะ
ก็ล้วนมาจากไส้
อืม
ทีนี้โรคระบาดนะตอนนี้ที่มันต้องใช้วัคซีนเนี่ยที่สำคัญคือหลายคนยังไม่ได้เนาะ
ใช่ค่ะเยอะเลย
เราต้องอาศัยตัวเองที่สำคัญคือเราจะต้องได้ตัวกระตุ้นภูมิ
อืม
อะไรบางอย่างที่สามารถทำให้ภูมิต้านทานของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
อันนี้จะทำให้เราอยู่รอดได้ ในอดีตมันเคยมีการระบาดแบบนี้ แล้วก็เราก็รอดกันมาได้กว่าจะสร้างวัคซีนใช้เวลาเป็นปีถูกไหมฮะเรารอดมาได้เพราะอะไรเรารอดมาได้เพราะระบบภูมิต้านทานของเรา
ค่ะ อา ค่ะ ภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงเนี่ยมันเริ่มต้นจากลำไส้เหมือนที่อาจารย์ว่านี่อาจารย์เล่ากระบวนการหน่อยว่ามันเริ่มต้นจากลำไส้มันทำไมถึงสร้างภูมิต้านทานที่แข็งแรงให้กับเราได้คะ
ใช่ครับ คือมันเป็นรากของปัญหาของหลายๆโรค
ค่ะ
แต่หนึ่งในในหลายๆโรคนั้นคือโรคการติดเชื้อ
อ่า
นะครับเพราะว่าตัวแบคทีเรียในลำไส้เราเนี่ยโดยเฉพาะแบคทีเรียที่ดีซึ่งเราเรียกว่าโปรไบโอติกเนี่ยมันจะเป็นตัวกระตุ้นเม็ดเลือดขาว
ค่ะ อืม
ให้เม็ดเลือดขาวเราทำงานเรียกว่าถูกต้อง
ค่ะ คือกระบวนการทำงานของเจ้าโปรไบโอติกพรีไบโอติกนี่มันเป็นไงอยากให้อาจารย์เล่าอธิบายให้ฟังนิดนึงอะค่ะ
พรีไบโอติกเนี่ยนะครับมันก็คือเป็นอาหารของของโปรไบโอติก
อ
อ่าแล้วก็เป็นลักษณะของไฟเบอร์
ืม อ๋อค่ะ
ซึ่งซึ่งพรีไบโอติกมันจะมีหลายรูปแบบเช่น ฟอสนะครับฟรุกโตโอลิโกไดแซคคาไรด์นะครับซึ่งเป็นอาหารที่สำคัญของโปรไบโอติกส่วนโปรไบโอติกนี่คือแบคทีเรียที่ดีแล้วมันไปสร้างอาณานิคมแต่วันนี้เวลามันจะสร้างเนี่ยมันจะต้องมีอาหารของเขาคือพรีไบโอติกคือ
ค่ะ อืม
เอฟ โอ เอส หรือ เอฟ โอ เอส เนี่ยแหละก็คือ fructo oligo disaccharide เนาะซึ่งตัวพรีไบโอติกเนี่ยมันมีส่วนสำคัญในการที่ทำให้แบคทีเรียที่ดีเราเนี่ยเจริญเติบโตและเรียกว่าไปสร้างอาณานิคมในลำไส้เราได้นั้นการที่ได้พรีไบโอติกเข้าไปยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพของโปรไบโอติกให้ทำงานได้ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วโปรไบโอติกก็จะเป็นตัวทำให้ลำไส้เนี่ยสมดุล
อ๋อ แต่ในปัจจุบันเนี่ยเขามีอยู่ด้วยกันแล้วใช่ไหมอาจารย์
คือในงานวิจัยเนี่ยทางการแพทย์เขาเขาจะมีการนำมาให้ด้วยกัน
ค่ะ อ่า
เนาะ เช่นเขาเอามาเอาโปรกับพรีมารวมกันเขาเรียกว่าซินไบโอติก
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งซินไบโอติกเนี่ยเวลาเอามาใช้ในทางการแพทย์เนี่ย
อืม
มีงานศึกษามากมายพบว่า
ค่ะ
สามารถที่จะเรียกว่ารักษาในหลายๆโรคหรือป้องกันในหลายๆโรคได้
โอ้โห
เนาะเช่นภูมิแพ้ในเด็กนะเรื่องท้องผูกท้องเสียเรื่องความสมดุลของลำไส้
ค่ะ
ซึ่งซึ่งตัวซินไบโอติกเนี่ยมีงานวิจัยมากกว่าโปรด้วยว่ามีมีมีประโยชน์
อืม เพราะว่าส่วนมากเนี่ยถ้าเราจะเวลาเด็กๆมีปัญหาอย่างลูกเนี่ยมีปัญหาแบบระบบขับถ่ายอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะคิดว่าเราจะเติมจุลินทรีย์อะไรเข้าไปเราก็ให้ลูกเขาทานพวกนมเปรี้ยวโยเกิร์ตซึ่งเด็กๆก็จะติดความหวานตัวเราเองก็จะติดความหวานซึ่งมันไม่มีประโยชน์
ครับ ใช่ ถ้าทานควรจะไม่ควรทานใช่ไม่ไม่ดีโดยเฉพาะคนที่แบบเอ่อเป็นเบาหวาน
ไม่ดีเลย โอ
ผู้สูงอายุอย่างเงี้ยทานหวานมากนะน้ำตาลเรียกว่าผมจะสอนไข้เสมอคือน้ำตาลคือยาพิษ
้ ค่ะ อืม ค่ะ
เนาะความหวานมันทำให้เราติดแล้วก็ทำให้จริงๆระบบภูมิต้านทานเราอะเขาเรียกเคลื่อนที่ช้า
โอ้ อืม
เซลล์มันจะหนืดๆฮะ
อ๋อเหรออาจารย์
เวลาจะไปจู่โจมทำลายแบคทีเรียหรือไวรัสเนี่ยมันจะหนืดๆนั้นกลวิธีอย่างหนึ่งคือการที่เราจะรอดในช่วงโรคระบาดครั้งนี้อย่ากินหวาน
ค่ะ โอ้โห อาจารย์สรุปให้หน่อยสรุปแล้วการรับประทานโปรไบโอติกหรือจุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยหรือที่มันมีฟอสด้วยเนี่ยหรือว่าที่อาจารย์พูดว่าซีนไบโอติกเนี่ยมันจะไปถึงลำไส้จริงๆมันจะสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับเราจริงๆใช่ไหมคะอืม
คือถ้าในงานศึกษางานวิจัยหรือว่าการตีพิมพ์ใน
ค่ะ
journal ของทางการแพทย์ต่างๆก็พบว่าการให้โปรไบโอติกหรือการกินอาหารหมักเนี่ย
อืม
หรือการกินผักผลไม้ที่มีพรีไบโอติกเนี่ยร่วมกันเนี่ย
ค่ะ อืม
ย่อมได้ประโยชน์นะครับย่อมได้ประโยชน์ในแง่ของเอ่อเขาเรียก
ค่ะ
overall health คือสุขภาพโดยรวมเนาะเอ่อได้ประโยชน์ในแง่เรื่องของการกระตุ้นภูมิต้านทาน
อ่า ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีตัวช่วยอยู่แล้วนะคะซึ่งอาจารย์บอกแล้วก็คือไอตัวซีนไบโอติก
ซินไบโอติก
อ่านะคะวันนี้เราก็ได้ความรู้มากมายนะคะว่าจริงๆแล้วภูมิคุ้มกันที่ดีมันก็เกิดจากภายในลำไส้ของเรา
ใช่ครับ
ถ้าระบบภายในลำไส้ดีภูมิคุ้มกันก็ดีโรคระบาดต่างๆมันก็จะไม่เข้ามาก้ำกลายเราได้
ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์เดียมากๆนะคะที่มาให้ความรู้เรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ยินดีมากๆครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
มีคนที่เขาดูแลสุขภาพดีจากลำไส้ของเขานี่แหละค่ะเดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังนะคะว่าเขามีวิธีการยังไงครู่เดียวค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับแขกรับเชิญคนสำคัญอีกท่านหนึ่งค่ะพี่ลูกศรธัญดาวิชยธนพรค่ะสวัสดีค่ะพี่ลูกศรค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหดูแลตัวเองดีมากๆจริงๆแต่นอกจากเรื่องของการดูแลตัวเองออกกำลังกายแล้วเนี่ยอยากให้พี่ลูกศรช่วยแชร์หน่อยค่ะว่าพี่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของภูมิคุ้มกันตัวเองยังไงบ้างคะ
คนเราเนี่ยนะคะ แข่งกันว่าใครแข็งแรงหรือว่าใครอ่อนแอกว่าแข่งกันด้วยภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
มีช่วงหนึ่งในชีวิต ป่วยบ่อยมากค่ะไม่ไม่รู้เกิดจากอะไรนะคะปอช่วงนั้นคือพี่แบบว่าสมมติอยู่กับเพื่อนด้วยกันเนี่ยเพื่อนคนนี้ปีนึงเขาเป็นหวัดสักหนหนึ่งเนี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
พี่นี่แบบปีนึงเป็นห้าครั้งหกครั้งแล้วเป็นทีก็หนักอย่างเงี้ยพี่รู้ตัวเลยว่าโอ้โหภูมิคุ้มกันเรานี่แบบ
โอ้ ค่ะ
อ่อนแอไม่ได้เรื่องแล้ววันนี้ใครที่ได้มาฟังเราสองคนพี่ถือว่าเป็นโอกาสดีคือสิ่งนี้เนี่ยเคยมาเปิดโลกทัศน์พี่แล้วรอบนึงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันทำให้แบบบอกได้เลยว่าชีวิตพี่เปลี่ยนไม่ใช่แค่คนเดียวมันเปลี่ยนคนรอบตัวพี่นั่นก็คือลูกๆพี่ซึ่งพี่เลือกซินตัวนี้เพราะอะไรทุกคนนะคะต้องดูแลสร้างภูมิคุ้มกันของตัวเองในช่วงนี้ให้ดีที่สุดอันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นจริงๆซึ่งวิธีหนึ่งก็คือการเลือกทานโปรไบโอติกที่ดีนะคะซึ่งมีพรีไบโอติกหรือว่ามี
อืม
เอฟ โอ เอส ซึ่งก็คือฟรุกโตโอลิโกไดแซคคาไรด์ซึ่งผสมอยู่ในตัวนี้มาเรียบร้อยในกล่องเดียวจบครบเลยนะคะทั้งโปรทั้งพรีไบโอติกที่เรียกว่าซินในตัวซินเนี่ยนะคะเป็นสายพันธุ์ที่ทนความร้อนเป็นสายพันธุ์
อืม
top form ตัวซินเนี่ยเป็นสายพันธุ์
อ่า
บี ซี สามสิบ ซึ่งเป็นเหมือนแม่ทัพที่สำคัญตรงนี้เขาจะเขียนชัดเจนเลยว่า
อืม ค่ะ
no sugar add
โอ้ดีเลย
อย่างที่บอกค่ะว่าน้ำตาลยับยั้งการทำงานของจุลินทรีย์ตัวดีเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องของน้ำตาลนะคะชงในน้ำเย็นก็ได้น้ำร้อนน้ำอะไรก็ได้หมดอย่างที่บอกคือเขาทนความร้อนรสชาติเนี่ยจืดเป็นน้ำเปล่าเลยคือรสนี่แบบ
อืม ค่ะ ค่ะ อ่าอ่า เพราะว่า
ยืนยันการันตี zero
เขาไม่มีน้ำตาลอยู่แล้วอืม
คือจืดเลยค่ะเป็นเหมือนดื่มน้ำเปล่าคือตัวนี้เป็นวิธีการทานโปรไบโอติกและพรีไบโอติกที่ตั้งแต่สอนทานมาหลายปีแล้วเนี่ยเป็นวิธีทานที่ง่ายมากๆ
ค่ะ
บี ซี สามสิบ คือชื่อสายพันธุ์ของแบคทีเรียตัวนี้
ค่ะ อ่า
มีคุณสมบัติเด่นอีกอย่างหนึ่งคือทนความเป็นกรด
แม่ชอบ
คือทนเขาภาษาอังกฤษเขาเขียนเลยค่ะว่า stomach เอ่อ
ค่ะ
acid resistant
อ่ะ โอ้โห
โอ้โห
เพราะฉะนั้นกินเข้าไปยังไงก็เข้าไปทำงานไปอยู่อย่างนั้นเราเสริมเราต้องมีตัวช่วย
โอ้โหคือ ก็ต้องช่วยเขา ใช่ค่ะ
น้องอยากได้ทหารองครักษ์นี้ไปอยู่กับตัวเองเหลือเกิน <laughs> พี่ช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะที่ตั้งอยู่ตรงหน้านี่เขาคือขายอะไรยังไง
ซินตัวนี้หนึ่งกล่องเนี่ยนะคะขายหน้าเว็บอยู่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเป็นจุลินทรีย์สดที่คุณภาพอัดแน่นเต็มซองแบบนี้นะคะวันนี้ขณะที่ออกอากาศอยู่ตอนนี้เลยนะคะเขามีจัดเซตอยู่ที่หกกล่องทานได้ประมาณหกสัปดาห์ก็เดือนครึ่งประมาณเดือนครึ่งนะคะ
เดือนไหมคะ เดือนกว่าอ่า
ราคาทั้งหมดของหกกล่องเนี่ยนะคะ
ค่ะ
จะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ บาททานได้หกสัปดาห์
อืม ค่ะ
แต่วันนี้เนี่ยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบ สิทธิ์แรกที่ลงทะเบียนมาทันตอนนี้เท่านั้นนะคะหกกล่องที่เห็นอยู่ทั้งหมดตอนนี้จ่ายเพียงแค่ สองพัน บาทเท่านั้นนะคะเฉลี่ยแล้วตกกล่องละสามร้อยสามสิบสาม
โอ้
บาทค่ะ
โอ้โห
คือลดของครึ่งของครึ่งลงไปอีกอะค่ะ
คุ้มมาก ค่ะ
แต่ว่าคุณผู้ชมจะต้องกดลงทะเบียนสั่งซื้อตอนนี้นะคะสามารถกดโทรออกพร้อมกันทั่วประเทศให้ทันสำหรับหนึ่งร้อยห้าสิบสิทธิ์ที่หมายเลขดอกจัน เจ็ดหกสี่ดอกจันหนึ่งเก้าสี่เหลี่ยมกดโทรออกนะคะ
ค่ะ
หมายเลขอีกทีนะคะ ดอกจันเจ็ดหกสี่ดอกจันหนึ่งเก้าสี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก แล้วก็เตรียมรับสายได้เลยค่ะ ระบบจะติดต่อกลับคุณเอง เท่ากับว่าคุณได้รับสิทธิ์เรียบร้อยนะคะ วิธีง่ายมากเลยค่ะ
อืม
ก็แจ้งชื่อ แจ้งที่อยู่ให้ชัดเจนนะคะ เพื่อจะล็อกสิทธิ์นี้ไว้ด่วนนะคะ และวิธีนี้เนี่ยเขาจัดส่งฟรีนะคะ
อื
ไม่มีค่าใช้จ่ายในการจัดส่ง
ม
แล้วเก็บเงินปลายทาง เพราะฉะนั้นได้รับของก่อนแล้วค่อยจ่ายเงิน
อยากให้พี่ลูกศรย้ำรหัสอีกครั้งค่ะหลายๆคนนี่มือไม้สั่นแล้วอยากได้แล้ว
ก็แข่งกันหน่อยแล้วกันนะคะ เพราะวันนี้เขาให้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบสิทธิ์สำหรับตอนนี้เท่านั้นด้วยนะคะ กดดอกจันนะคะ เจ็ดหกสี่ ดอกจันหนึ่งเก้า สี่เหลี่ยมโทรออก โปรพิเศษนี้อย่างที่บอกว่ามีแค่หนึ่งร้อยห้าสิบสิทธิ์เท่านั้น และเฉพาะการออกอากาศครั้งนี้ตอนนี้เท่านั้นด้วยนะคะ หรือว่าสามารถติดต่อไปได้อีกช่องทางที่ ไลน์ แอดพิมพ์ แอส ไอ นำหน้าก่อนนะคะ แล้วก็พิมพ์ Synbiotic S Y N B I O T I C อ่านว่า Synbiotic นะคะ
เพราะฉะนั้นนะคะตัวช่วยที่ดีๆนะคะก็อยู่ตรงหน้าคุณนี้แล้วโทรออกกันให้ทันกับสิทธิพิเศษดีๆแบบนี้ด้วยวันนี้ขอบคุณพี่สอนมากๆนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
เนี่ย
อ่าเป็นความรู้นะครับที่ทุกๆคนเนี่ยนะครับอาจจะเพิ่งเคยได้ยินกันนะว่าภูมิต้านทานโรคเนี่ยนะครับคือโรงงานใหญ่ที่ดูแลเรื่องของภูมิต้านทานโรคให้กับร่างกายเราเลยเนี่ยก็คือลำไส้
ใช่ อืม ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ
มันอยู่ที่ลำไส้
ผมไม่รู้ว่าอยู่ในระบบเลือดเม็ดเลือดขาวใช่ไหมพวก
เออ
N อะไร เอ็น เค cell
คือแบบพวกเซลล์พวกที่อะไรพวกนี้ต่างๆเหล่านี้ซึ่งจริงๆแล้วมันคือลำไส้เพราะว่ามันคือเรื่องของพรีไบโอติกกับโปรไบโอติกแต่แต่จะกินพรีไบโอติกอย่างเดียวมันก็ไม่ได้
เออเออ โอ้ อืม
เพราะมันต้องมีอาหารเข้าไปเขาเรียกว่าเป็นอาหารไปเลี้ยง ไปเลี้ยงจุลินทรีย์หรือว่าแบคทีเรียตัวดีมันก็เลยต้องมีทั้งพรีไบโอติกแล้วก็โปรไบโอติกเนี่ย
อืม
รวมอยู่ด้วยกันไม่งั้นคุณต้องไปกินแยกเสียเงินเยอะเสียเงินเยอะ
อ๋อ เออเออเออ
อันนี้เสียทีเดียวและอยู่ในเขาเรียกในซองเดียวกันในกล่องเดียวกันเลยและราคาไม่แพงด้วยตอนนี้โปรใช่ไหมมีโปรโมชั่นยังไงนะฮะ
ครับ ใช่ อ่ะย้ำโปรโมชั่นอีกทีทีมงานขอภาพขึ้นมาหน่อยฮะ
ฮะ ครับ
นี่นะฮะ
นี่ ก็ดอกจันเจ็ดหกสี่ดอกจันหนึ่งเก้าสี่กดสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับสำหรับโปรนี้หกกล่องใช่ไหมหกกล่องจาก
อืม หกกล่อง
ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ เหลือ สองพัน เองอะ
โอ้
โอ้ดูสิจาก ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ เหลือ สองพัน ถูกมากนะครับอ่ะย้ำนะฮะดอกจันเจ็ดหกสี่ดอกจัน
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมโทรออก
นะครับจะส่งฟรีทั่วประเทศใช่ไหม
ใช่ใช่ส่งฟรีทั่วประเทศนี่นะฮะ
โอ้ เยี่ยม